สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพของอาจารย์นันท์ ทุกๆท่านนะครับ มาชมเนื้อพระสมเด็จบางขุนพรหมหนีไม่ออกองค์ที่สอง องค์นี้ก็ยังคงเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่น้องครับเป็นพิมพ์ใหญ่ที่กดไม่พิมพ์ได้สวยงาม ถึงแม้ว่า จะมีลักษณะการกระเทาะเห็นไหมครับกระเทาะบริเวณนี้การแหว่งบริเวณนี้หน่อยแต่ว่ามวลรวมนั้นถือว่าสวยงามมากองค์นี้ เป็นกรุเก่านะพี่น้องกรุเก่าก็คือพระ ที่ถูกขโมยออกมานะครับด้วยกรรมวิธีต่างๆ ก่อนที่จะเปิดกรุอย่างเป็นทางการในปีพศ สองพันห้าร้อย นะครับ สวยงามมาก นี่ครับด้านข้างเดี๋ยวเรามาซูมดูเนื้อกันว่าเนื้อหนีไม่ออกเป็นยังไง นี่ครับ นี่คือด้านหลัง ครับบางขุนพรหมจะต้องเนื้อโทนขาวใสนะครับเนื้อในนะฮะ เรามาดูกันนะครับ เนื้อใน นี่เห็นไหมครับหนีไม่ออกเลยเห็นไหมครับ แค่ดูแค่ใบหน้าของท่าน ดูแค่ใบหน้านะครับดูแค่หน้าอกนะครับดูแค่พื้นเนี่ยก็รู้แล้วว่านี่คือสูตรของสมเด็จโต สูตรของสมเด็จโตเป็นไงครับ ขาวใส นะครับ จาวมะพร้าว อ่าหรือว่าขนมถ้วยฟูหรือว่าวุ้นนั่นนะครับแล้วมีมวลสารถ้าบางขุนพรหมมวลสารก็จะน้อยกว่าวัดระฆังหน่อยเห็นไหมครับ องค์นี้บางขุนพรหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสวยงามมากเนื้อหาหนีไม่ออกเลยเห็นไหมครับ นี่ครับเนื้อในจะใส นะครับ ค่อนข้างใสนี่ครับ ขาวใสครับขาวใส เนื้อหนีไม่ออกเลยพี่น้องครับโอ้โหบริเวณฐานเนี่ยยิ่งยิ่งชัดเลยเห็นไหม ยิ่งชัดเลยนะพี่น้องครับ ยิ่งชัดเจนเลยเห็นไหมครับเนี่ย เส้นซุ้มบริเวณฐานนี่นี่เลยครับ เนื้อสมเด็จโตเป็นอย่างนี้เองเนื้อพระสมเด็จโตเป็นอย่างนี้นะครับ มีด้านข้าง ด้านหลังเรามาดูครับ หนีไม่ออกจริงไหมนี่ครับ ล้านเปอร์เซ็นต์หนีไม่ออกเห็นไหมครับโฟกัสชัดๆเห็นไหมนี่เลยครับเนื้อสมเด็จโตเห็นไหม โอ้โหสวยงามมากพี่น้องครับ สวยงามมากๆเห็นไหมครับสวยงามมากๆนี่ครับหนีไม่ออกครับ ยังไงก็หนีไม่ออกองค์นี้โอ้โห ไม่รู้ว่าถ้ามีโอกาสไปอยู่ในมือเซียนใหญ่ เขาจะว่ากันเท่าไหร่นะครับปกติบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ก็ว่ากันหลัก หลายล้านอยู่นะครับ เจ็ดแปดล้าน นะฮะ อันนี้เรื่องจริงนะพี่น้องที่รักครับแต่ว่าราคาเป็นของสมมุตินะครับเก๊แท้อยู่ที่องค์พระ นะครับราคาเป็นของสมมุติอยู่ที่อยู่ที่มือใครอยู่ที่ใครขาย นะครับ เพราะฉะนั้นศึกษาเรียนรู้แบ่งปันความรู้กัน มีความสุขกว่าพี่น้องครับเอาละครับนี่ฮะ สวยงามมากครับ หนีไม่ออกองค์ที่สองครับผม